ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพาทุกคนนะผมมาดูวิธีการติดตั้งนะครับผมพัดลมผนังนะครับผม2กระตุกนะครับผมเป็นแบบไหนมาดูครับ ก็นี่นะผม2กระตุกจะเป็นแบบนี้นะผมคือกระตุกที่1เนี่ยคือเป็นการเร่ง ระบบพัดลมหรือใบพัดนะผมในเกียร์1เกียร์2เกียร์3และอีกกระตุกหนึ่งคือการสวิงนะครับผมบางรุ่นจะเป็นกระตุกเดียวนะผมคือเร่งอย่างเดียวสายไม่ได้นะครับ
อ่ะ อ๋อถ้ามีที่ดึงอ่ะเส้นเดียวคือ
หนึ่งกระตุก
หนึ่งกระตุกคือ
เร่งความเร็วอย่างเดียว
เร่งความเร็วอย่างเดียวสายไม่ได้
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้ยเป็นลมไปละ
นี่นะผมพัดลมก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับผมนี่หนึ่งคือพัดลมพร้อมใบพัดนะครับผมสองคือนี่ครับผมตัวยึดขาแบบนี้นะครับผมนี่วิธีการยึดก็ง่ายๆครับผมใช้สว่านยึดนะครับผมแบบครับผมนี่ก็ นี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็หลอดน้ำวางนะครับผม
เอาไอ้ที่แง่นแง่นขึ้นข้างบนเหรอพี่กด
ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างเงี้ยจะเป็นเดือยรับล็อกพัดลมนะครับผม
อ๋อ
ก็อันนี้เรายิงกับโครงเหล็กนะครับผมก็จะใช้สกรู
เดือย เดือยยาวไหมพี่กด
ก็พอสมควรครับ
ใช้สกรูเหรอพี่กด
ใช่เพราะอันนี้ยิงกับเหล็กนะครับผมนี่แบบนี้เนี่ยเห็นไหม ก็ใช้สกรูยิงเหล็กยิงนะครับผม
ต้องยิงให้ตรงด้วยนะ
นี่นะครับผมอันนี้คือยิงกับเหล็กอยู่นะครับผมนี่แน่นนะ ก็วิธีใส่ก็แบบนี้ครับผม นี่นะผมฐานพัดลมจะมีรูแบบนี้นะครับผม เห็นไหม บางคนนะครับเขาเอาใส่กลับด้านนะครับผมมันไม่เข้านะครับผมต้องใส่หงายแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะผมนี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่นะผมก็เราใส่ก็เนี่ยเอาเนื้อสวมลงไปนะครับผมเนี่ย
อ๋อ
สวมลงไปนะครับผมแล้วก็เจาะตรงให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับผม แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ นี่เห็นไหมครับผม ง่ายๆเลยนี่ แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับผม
อ๋อถ้ามีหนึ่งกระตุกถ้าอีกอันนึงอีกข้างนึง
คือสวิงครับ
สวิงอ๋อมันจะเป็นแล้วแต่ของรุ่นใครรุ่นมันใช่ไหมพี่กดแล้วแต่ว่าเราเลือกใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วแต่การใช้งานครับอันนี้คือ การสะดวกสบายนะ ก็สำหรับการติดตั้งพัดลมอันนี้นะผมปกติเราจะใช้รางนะผมในการเดินเก็บสายหรือว่ามีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะผมอันนี้นะครับผมหน้างานนะผมตรงนี้นะผมมีไม้นะผมเราก็จะใช้เป็นกิ๊บ RG แบบนี้นะผมในการยึดล็อกสายนะผม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะผมไม่ให้สายห้อยระยุงยาวๆแบบนี้นี่ก่อนอื่นแล้วก็นี่ครับ แบบนี้นะผมเห็นไหม แล้วก็รีดสายลงมาครับ
ว่า เห็น ฮะ
นี่ นี่ครับ
มี
นี่ครับผมท่านี้ก็เป็นการเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะผมนี่สามารถเสียบได้เลย นี่ครับผม นี่ครับผม ก็เป็นการติดพัดลมผนังนะครับ ง่ายๆนะผมสไตล์ช่างกดนะผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะผมกดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ